อ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเรานะครับ อ่ะตัวเล็กน่ารักแบบนี้ทางร้านเราก็มีนะมายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ มาครับวันนี้เรามาจัดส่งเจ้าตัวเล็กกระทัดรัดน่ารักจริงๆครับวันนี้ครับมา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  นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูนะ นี่ น่ารักไหมเล่า อ่าน่ารักครับน่ารักน่ารัก อ่าเจ้าตัวเล็กน่ารักแต่โซ่ไม่ดีเท่าไหร่อ่าเจ้าตัวใหญ่เข้าไปแทนที่เพราะตัวเล็กออกแล้ว อ่านี่ฮะโซ่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ นอกนั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ เออพอดีตัวนี้อ่าลูกค้าเรา เอฟ ซี เรานะครับพ่อกำนันเขาเอา รถไถคูโบต้านะฮะรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอาคูโบต้ามาเปลี่ยน turn นะครับ คูโบต้าคันนี้ก็ซื้อกับผมครับแล้วทีนี้เอามาเปลี่ยน turn อ่าเจ้า มินิ รถขุดมินิคันนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อโคมัสุไหม โคมัสุ พี ซี ยี่สิบเหรอ เป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะฮะตัวนี้นะ อ่ามีตำหนิก็คือตัวนี้โซ่ไม่ดีนะครับก็คุยกับลูกค้าคุยกับ เอฟ ซี เราแล้วว่าบอกว่า โซ่มันไม่ดีนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ พ่อเขาไปจัดการเรื่องโซ่เขาบอกว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการเองนะฮะนี่ตัวนี้เรามาดูกันครับนี่นี่นี่ ก็ขับมานิดหน่อยโซ่ตกครับ อ่าช่างบางเอาขึ้นแล้วครับนี่ครับแบบนี้เลยนะฮะ ขับได้วิ่งได้เดินได้แบบนี้ครับนี่โซ่มันตกครับก็คือปัญหาเรื่องโซ่โซ่มันยาวเกินไปอ่ะ เดี๋ยวให้พ่อเขาไปตัดแต่งไปทำเอา อ่าดูระบบเครื่องนะครับ เครื่องเป็น Isuzu ซี สองสี่ศูนย์ หาอะไรง่ายนะครับตัวนี้ นี่ครับ อ่า รถสไลด์มาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นรถสไลด์ไปส่งนะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับอ่า ค้ำเอาโซ่ขึ้นแล้วทีนี้ ปั๊บช่างมาเอาโซ่ขึ้นครับ ก็มีปัญหาเรื่องแค่โซ่แหละครับแต่พ่อเขาไปจัดการไปซ่อมเอานะครับเท่าที่คุยกันนะ นี่ ตัวเล็กน่ารักคันนี้ผมขายไปในราคา เปลี่ยน turn ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับพ่อเอารถไถมา turn นะฮะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปลี่ยน turn กันนะครับผมตั้งราคาคันนี้ไว้ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ พอดีอ่ะเดี๋ยวรถรถไถคันนั้นผมจะขายเท่าไหร่ผมจะพาดูในคลิปนี้เลยนะครับตัดเป็นคลิปเดียวกันนะฮะ เออเอาโซ่ขึ้นแล้วครับเอ๊บเอ๊บเอ๊บ โซ่มันยาวเกินนะผมว่า มันจะยาวเกินไปอ่ะอ่าขึ้นได้แล้วนะฮะ พ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปถึงอู่เขาเดี๋ยวเขาไปจัดการเรื่องโซ่เรื่องอะไรมันก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับถ้าจัดการเรื่องโซ่นะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ดูขึ้นได้ไหม อ่าเริ่มม้วนแล้วครับ จะม้วนขึ้นแล้วครับ อ๋อ sprocket มันมันไม่ค่อยมีด้วยนะฮะนี่จะขึ้นละจะขึ้นละ อึดอึดอึดขึ้นละขึ้นละขึ้นละ อ๋อตกล่อง ตกล่องครับตกล่องหมุนกลับไปหน่อย นี่ครับ ตอนนี้เศษเหล็กราคาไม่ดีครับกองเต็มนะครับอ่ะจะขึ้นแล้วครับ ไม่อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะขึ้นละขึ้นละอ่ะขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว โอ้ย ต้องตัดข้อโซ่ออกสักข้อหนึ่งอ่ะผมว่านะ ถึงจะดีนะครับ เอาขึ้นเลยครับจะเอาขึ้นรถเลยทีนี้ <laughs> บ๊อบบี้ใส่หัวเลยครับ <laughs> ธรรมดาเนาะรถราคานี้ แล้วผมจะพาดูเลยอ่าตัวรถไถจอดอยู่ข้างหน้านะว่าผมจะขายเท่าไหร่มาจะขึ้นรถแล้วครับ การทำงานในแต่ละวันครับ อ่าแบบนี้ครับอ่า ตัวใหญ่ส่งตัวเล็ก <laughs> มาเลยครับ แก้ปัญหาแต่โซ่เนาะบ๊อบบี้เนาะ อย่างอื่นก็ดีเบิดอยู่ มีปัญหาแต่โซ่จะตกนะลูกเลย อ่าขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย เดินขึ้นง่ายๆเดินขึ้นนิ่มๆแบบนี้เลย ปั๊บ โก้โก้ อ่าดูครับ ทำยังไงต่อ อ่าช่างชาติสบายเลยทีนี้ นี่ครับ นี่วางทั้งนี้ละ เออวางนี้ละ อ่าสบายเลยครับแบบนี้ อ่าแจ๋วครับแบบนี้ครับ วางแล้วเรียบร้อยนะฮะ แดดร้อนจังเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะ น่ารักดีอะ โคมัสุ พี ซี ยี่สิบนะตัวนี้ประมาณนี้ฮะ ตัวนี้นะ พี ซี ยี่สิบป่ะ นี่ครับ ใช้งานได้ขุดได้ตักได้ครับ ราคามิตรภาพแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูคันที่เปลี่ยน turn นะอยู่หน้าร้านเดี๋ยวให้ช่างบังมันเป็นรถตักอะที่ซื้อจะไปจากผมครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ช่างบังเอาแบตเตอรี่ไปใส่นะครับเอาแบตเตอรี่ไปใส่แล้วก็เดี๋ยว ไปแล้วครับ อ่า จัดส่งลูกค้านะครับแล้วก็ท่อน เดี๋ยวเศร้าเมยแล้วไปเอาวันแบตเตอรี่ใส่คันรถไถรถตักอ่ะ ไม่เห็นคอนเทนต์เดียวกันเลยคันที่ตี turn กลับมานะฮะขายถึกๆไปเลยหามีคนอยากได้ โอ้เขาลงขายแล้วเนี่ย ซื้อเลยเนาะ
ซื้อก็ที่งามเลย
อืม
ตัวเรียนน้ำด่วนขายสีเขียน
เออธรรมดาละ ค้าขายมีกำไรสุคน
อันนี้มันไม่ต้อนรับใส่งานคน
<laughs> ต่อดำใส่งานอืมซีแมน
เอาคน
นี่ครับไปครับอันนี้ เศร้าเมยเสร็จไปเอารถไถ มาไอ้นี่เมืองเนี่ยนะ มาท่านรถตักไหมไม่เห็นเป็นคอนเทนต์เดียวกันเดี๋ยวเศร้าเมยก่อนก็ได้ นี่ครับไป เออแล้วจอดทิมไว้ คันนี้ช่างทอนเป็นคนเอาไปส่งนะใช่ไหมช่างทอน รถไถคันนี้ช่างรถตักคันนี้มันแปลงเป็นลักษณะรถตักเหมาะกับอ่าฟาร์มเหมาะกับอ่าที่มีพวก อ่าตักแกบมั่งขี้หมูมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้ช่างทอนเอามานี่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 ครับ เดี๋ยวผมจะขายให้ถูกๆเลยดูฮะ นี่ แล้วผมก็จะให้น้องชายเนี่ยครับเอาไป นี่ผมจะขายถูกๆเลยครับนี่ เนี่ยคันนี้เป็นคูโบต้านะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคูต้ารุ่นไหนวะ นี่ครับคันนี้ครับ คูโบต้ารุ่นไหนเนี่ย ก็มีเพจอยู่แล้วครับ แต่ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นรุ่นไหนนะ เดี๋ยวจะมาลองขับดู คูโบต้ารุ่นไหนไม่รู้ <laughs> ขับได้วิ่งได้ก็พอแล้วรุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เนี่ยใช้งานได้ไหมมันจะตักได้ไหม เดี๋ยวให้ช่างทอนช่างชาติดูเราจะขายราคาถูกๆเลยนะฮะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวช่างทอนช่างชาติจัดการครับผม นี่ครับ แล้วผมจะส่ง ส่งคันนี้ไปให้น้องชายผมจัดการเรื่อง รายละเอียดทำให้มันสวยอ่ะให้มันเป็นดำนะฮะเพราะว่าน้องชายผมเป็นอู่ด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูกันครับให้ช่างเขาเอามาใส่ส่งคันนี้ไปด้วยเลย ติดได้แล้วครับมาครับ ให้ช่างทอนขับมามายกให้ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ อ่าถอยหลังมาแล้วครับมามาดูกันครับ มาแล้ว มาดูว่าจะเป็นยังไงแล้วผมจะเปิดขายเท่าไหร่นะ คูโบต้าไม่ต้องห่วงครับอยู่สภาพยังไงยังไงก็ติดได้ครับ อยู่ยังไงก็ติดได้ครับคูโบต้า ดูครับ แอบถอยเข้าร่มแล้วครับช่างทอน มาดูกันครับ <laughs> ของแปลกครับของแปลกคูโบต้าแท้นะ แต่ว่าดัดแปลงมาลักษณะเนี้ย ทอนทอน ยกขึ้นแล้วเทดิ ฮะ สลักหลุดสลักไหนอ่ะเอาสลักมาใส่สิ อัดับก่อนอ่าโอเคสลักตรงไหนหลุด อ๋อเนี่ยอ่าเดี๋ยวใส่สลักตรงนี้ก่อน อ๋อก็ธรรมดาครับเอาเดี๋ยวให้เขาใส่สลักใส่อะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะ สภาพอย่างเงี้ยครับตอนผมไปดูนะจอดทิ้งไว้ป่าหญ้าท่วมเลยนะช่างทอนเนาะ ซื้อไปกับผมตั้งนานแล้วครับซื้อซื้อไปกับผมน่าจะประมาณสักสองปี สามปีแล้วสามเกือบสี่ปีอะซื้อไปกับผมอะผมขายให้ตอนนั้นผมขายไป เกือบสองแสนอะแสนกว่านะครับเกือบสองแสนนะครับตอนนั้นตักสวยสภาพสวยกว่านี้ตักขึ้นลงขึ้นลงปุ๊บฟับปุ๊บฟับเนาะช่างทอนเนาะตอนซื้อไปกับเราสวยกว่านี้เยอะ ขายไปเกือบสองแสนนะตอนนั้นน่ะ แล้วทีนี้มาสภาพแบบนี้แล้วผมขายไม่ถึงแสนแน่นอนครับมาดูกันครับว่าจะขายเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวให้ช่างทอนทำระบบแขนให้มันเรียบร้อยก่อน เนี่ยเป็นเป็นรถแปลงครับระบบไฮดรอลิก ตักนั่นตักนี่ได้นะช่างทอนเนาะเป็นรถแปลงนะอย่าลืมว่าเป็นรถแปลงนะสำหรับใครที่ไม่อยากให้มันเป็นรถแปลงก็ ใส่ล้ออะไรปกติได้เหมือนเดิมครับเนี่ยเอาไปตกแต่งเอานะขายตามสภาพนะครับ คือคันนี้ก็ขอบอกก่อนเลยว่า สภาพไม่สวยนะครับแต่ว่าทำงานได้ใช้งานได้ขายตามสภาพนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูให้ช่างชาติใส่แขนให้มันเสร็จก่อนครับผม เอามาครับ เรียบร้อยแล้วครับช่างทอนใส่ ใส่แขนเรียบร้อยแล้ว ช่างชัยบอกว่ายางล้อหน้ามันแบนครับอ่าดูดูดู ดูครับดูดูนี่ครับ อ่าจังหวะดันนะครับ นี่ครับ จังหวะดันจังหวะเกตนะช่างทอนอ่ะ <laughs> เออน่ารักหน่อยใช่รถคือเท่นะวะ <laughs> ดูยกครับดูยกดูยก นี่แบบนี้นะ อ่า เออดูครับดูทิ้งครับ นี่แบบนี้เลย ปึ๊บถอยครับ เครื่องดีดี อ่าดูครับดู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  ยางหน้าเขาใช้เป็นยางโฟกลิฟต์อ่ะเป็นรถของโฟกลิฟต์นะครับเป็นรถดัดแปลงอ่ะคันนี้ อ่าถอยแล้วครับ เรียบร้อยครับแต่เขาเติมลมกัน อ่ะนี่ครับ ปึ๊บอ่าช่างทอนช่างทอนจะค้ำขึ้นเพื่อเติมลมอ่ะนี่ค้ำขึ้นแล้วครับ พอแล้วเดี๋ยวกระบะมันจะฉีกอ่า พอแล้วเดี๋ยวกระบะฉีกอ่าโอเคเดี๋ยวช่างทอนจะเติมลมครับทีนี้ ก็คือตามสภาพนะตามสภาพแบบนี้ผมจะขายไม่แพงนะ รถตักตามสภาพแบบนี้เอาไม่รู้ถูกไม่รู้แพงนะในณตอนนี้นะครับเอา เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่ะคันนี้ผมจะขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครั้งที่สอง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครั้งที่สามตอนนั้นเมื่อสี่ปีที่แล้วผมขายไปแสนเจ็ดนะใช่ไหมช่างทอนเราขายไปแสนเจ็ดกว่าเนาะ ทีนี้พอสี่ปีลดไปแสนหนึ่งอ่ะ <laughs> เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับมาโทรก่อนได้ก่อนนะคันนี้นะอ่าช่างทอนแต่เติมลมยางแล้วครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอ่า โอเค ตัวนี้เขาเอิ้นรุ่นไหนเนี่ยไอชาติ ฮะประมาณ คูโบต้าสองสี่ไหม มันมีเพจมันอยู่ตรงไหนสองอย่างท่อน
สองแปด
สองแปดนั่นปะ สองแปดยัง
สองแปดศูนย์ มันมันมันอันนี้มันสองหก สองหก พี เอส
อย่างมันละ <laughs> เอาเอาเป็นตามนี่แหละ
เครื่องสองหกหมนะ
<laughs> รุ่นไหนก็ไม่รู้อ่ะ
แม่นยี่หกมั้ง
อ่า ดูครับ ระบบโฟก็น่าจะได้มั้งช่างทอนเนาะ
เขาปลดออกแล้ว
อ๋อเขาเขาตัดออกแล้วเหลือแค่สองล้อเป็นรถตักนะอ่ะ มาเจ็ดหมื่นห้า ตามนั้นนะครับอ่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่า ถูก ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับคันนี้อาจจะไม่สวยนะแต่มันเป็นรถ ใช้ในการเกษตรตักได้ตักขึ้นเทได้ ก็เอาราคานี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ มาดูการทำงานของรถตักเล็กคันนี้นะ อ่าดูครับ ดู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  ดูช่างทอนทำงานครับ อ่าดูครับ นี่ เอาไปตักไปอีกดิ อ่าดูครับ ดูการทำงาน อ๋อ เจ๋วเลย